สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ หายากมากๆเลยนะคะ Toyota Camry สองจุดสี่ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ลายไม้ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ย้ำนะคะ สองจุดสี่ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีม่านข้าง มีม่านหลังนะคะ รถสวยขับดีมากๆเลยนะคะ เครื่องแรงค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ minorchange แล้วนะคะ สภาพดีค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ผ่อนสบายๆ เจ็ดพัน บาทเองนะคะ ได้เครื่องแรงไปใช้นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ body สวยค่ะ Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ